ผมพาคุณผู้ชมไปนี่ขุดดิน
อุ้ย
ไปขุดดินกันก่อน
ไปค่ะ
ไม่ได้ขุดดินเพื่อจะปลูกผักแบบพี่เขานะแต่ไปขุดดินเพื่อเอามาต้มเกลือ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ขาย
ค่ะ
คือชาวโคราชเนี่ยเขาทำแบบนี้สืบทอดอาชีพนี้มาเป็นร้อยปีแล้วนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินนะแต่นี่ผมพาไปดูเลยเขาไปขุดดินออกมาแล้วก็มาต้มเป็นเกลือขายคุณนี่ฮะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านหนองแจ้งน้อยที่หมู่5ครับที่ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานี่เราไปเจอคุณป้าท่านนี้ครับคุณป้าประดิษฐ์สุมนนอกฮะคุณป้าเป็นชาวบ้านหนองแจ้งน้อยเนี่ยแหละครับคุณป้าประดิษฐ์บอกว่าอาชีพต้มเกลือขายเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะชาวบ้านบ้านหนองแจ้งน้อยเนี่ยทำแบบนี้มานานกว่า100
โอ้โฮ
ปีแล้วคุณซึ่งก็ถ่ายทอดมาจากปู่ย่าตายายนี่โหปู่ย่าตายายของคุณป้าเองก็ถ่ายทอดมาให้ป้านะได้เรียนรู้กันจนกระทั่งสร้างรายได้นะครับเขาบอกว่าในช่วงมกราคมถึงเมษายนเนี่ยจะไปขุดดินแล้วก็มาต้มเป็นเกลือแบบนี้นะฮะส่วนขั้นตอนถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นี่ผมพามาศึกษากันขั้นตอนการต้มเกลือนะคุณป้าประดิษฐ์บอกโอ้ยหลานเอ้ยไม่ยุ่งเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวป้าทำให้ดูเลยนี่บอกว่ามาหลานลองมาช่วยป้าลงมือด้วย
อา ค่ะ
ขั้นตอนก็เริ่มจากหลานเนี่ยไปขุดดินหน่อย <laughs> นี่
โอ้โฮ
หลานดาวหลานสุภัสราไปขุดดินตรงนี้ให้ป้าหน่อย
อุ๊ยเดี๋ยวนะคะคุณป้าขาหลุมลึกมากเลยค่ะ
หลุมลึกอย่างนี้แหละป้าก็ขุดเองของป้าเนี่ยนะฮะ
โอ้โฮ คุณป้า
นี่ฮะขุดเอาดินเกลือที่อยู่ในทุ่งนามาใส่ลงในบ่อกรองหรือที่ชาวบ้านเรียกตามภาษาถิ่นว่าโฮงคุณ
ค่ะ อืม
โฮงฮะ เอามาใส่โฮงให้เต็มแล้วก็ปูถุงพลาสติกแล้วก็เอาฝอยสาวฮะวางลงไปนี่ครับนี่คุณป้าทำให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนนะจากนั้นก็จะขูดขี้เถ้าหรือว่าดินเค็มมาใส่ไว้จนเต็มใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวล้างดินเกลือ
ค่ะ
ให้ความเค็มเนี่ยเจือมากับน้ำจากนั้นก็ใส่ลงถังฮะก่อนนำน้ำเนี่ยไปต้มจนแห้งแล้วก็ได้ผลึกเกลือจากนั้นก็นำเกลือเก็บใส่กระสอบเอาไว้จากนั้นเอาไปขายได้เลย
ค่ะ
หลานจำขั้นตอนได้ไหม
ลืมตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วค่ะ <laughs> คุณป้าขาขออีกทีได้ไหมคะ
นักข่าวของเราเดี๋ยวคุณป้าเอาใหม่หมดเลย
ขออีกรอบค่ะ
ป้าก็บอกหลานเอ้ยไปขุดดินไป
โอ้โฮ
<laughs> นะ เนี่ยฮะเรียนรู้ขั้นตอนต่างๆจากคุณป้ามาแล้วนะครับก็เลยถามคุณป้าคุณป้าและขายยังไงขายได้เงินเท่าไหร่คุณป้าบอกนี่ใส่ปี๊บขายแล้วลูกเอ้ยเกลือเนี่ยนะฮะขายปี๊บละ250
ค่ะ
บาทหลานเชื่อไหมรายได้เนี่ยเฉลี่ยเดือนละ 9,000 ถึง 10,000 บาท
โอ้โฮคุณป้าได้อยู่นะ
เลี้ยงชีพได้คุณแต่ทีนี้ป้าประดิษฐ์บอกนะฮะว่าเกลือที่เนี่ยขายดีนะคุณนะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนิยมซื้อไปทำปลาร้า
ก็
เพราะจะทำให้ปลาร้าเนี่ยรสชาติดีเอาไปหมักปลาร้ารสชาติดีแต่ถามว่าป้าก็ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ อุ๊ยแต่
คุณนี่ทำงานตากแดด
อืม
ขุดดิน
แล้วแต่ละโฮงคุณย่าบอกอุ๊ยป้าบอกโฮงแต่ละโฮงน่าจะท่วมหัวดิฉันน่ะค่ะ
ครับแต่ละโฮงอะเนาะ
อุ๊ยคุณป้า
นี่นะฮะเนี่ยก็เป็นวิถีชาวบ้านนะคุณนะ
บอกว่าเห็นทำมาเป็น100 ปี
100 ปีต่อยอดอาชีพแบบนี้กันมานะฮะ
อืม ค่ะ